สิโลลาบกราบกลานประสานส่งเสียง เอ่ยแล้วส่งเสียงฟังดิฉันสำเนียงจะจารนาย เอ่ยจารนายว่าฟังดิฉันสำเนียงนี่จะจารนายว่าฉันเป็นลูกชาวนาไม่น่าตาหรือกระดำว่าในลิขิตถ้อยคำน่ากลัวไม่คำคมคายทั้งอักษรกลอนกระทุกกลัวแม่กลัวหูนายนะ เพลงนี้อีแซวเนี่ยทีแรกเลยนะมันอยู่ในท้องนาคนสมัยก่อนเขาเกี่ยวข้าวกัน คนตะก้อนเขาเก่งเขาพูดเป็นกลอนเกลี้ยวกันเป็นกลอนไปงั้นเขาถึงได้เรียกเป็นอีเซลเซลกันไปเซลกันมาอย่างเงี้ย ว่าเสียงใครก็กระเนอว่าเสียงใครก็กระแหนว่าเสียงมาเรียกหาแม่ยังจำกันไม่ได้ก็นี่จะเป็นเสียงคนละเราก็ฟังไม่ชัดก็นี่จะเป็นเสียงสัตว์หนอยังสงสัยว่าเสียงใครกันเนอเสียงใครกันแน่
นี่แหละคือตัวตนของเรา ที่นี่ สุพรรณบุรีเมื่อเอ่ยถึงสุพรรณบุรีอยากให้เด็กรู้สึกว่าเพลงพื้นบ้านต้องมาเป็นที่หนึ่ง
เออ เออเออ เออ เออ เออเออ เออ ยกผ่านกำนนกันขึ้นบนหน้าผากเอย
บนหน้าผา
ว่าถูกเทียนและหมากอีกทั้งวาลี ลูกจะยกบายสีขึ้นมาสี่มุม ลูกจะไหว้พระภูมิเจ้าของที่ลูกจะไหว้ไตรสูงองค์พระพุทธาเอิงเอ ไหวทันเทวดาองค์ที่ดีดี
การเรียนรู้ไม่ได้เกิดมาด้วยตัวเราเองอย่างน้อยต้องมีบุคคลซึ่งนำเราไปสู่การแสดงนั้นๆซึ่งเราถือว่าคนที่ให้ความรู้เราเราเรียกครูหมด เมื่อก่อนพ่อไหวแม่ผันก็ไม่มีใครตั้งยศตั้งสีให้แต่แม่ก็เรียกว่าครูไหวพ่อไหวแม่ผันคนอื่นก็พ่อครูแม่ครู เริ่มต้นด้วยการว่ามีครูแล้วศาสตร์แขนงนั้นย่อมทำให้ยืนหยัดแล้วก็เป็นที่เชื่อถือแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็ลูกศิษย์ก็จะยึดมั่นว่าฉันไม่ได้มาอย่างลอยๆฉันมาอย่างมีหลักฐาน เพราะฉะนั้นคำเหล่านี้มันจึงมีติดกันมาว่าศิษย์มีครู เมื่อก่อนเนี่ยต้องเอาสำรับไปกันเองนะหาบสแลก สองข้างซ้ายขวาเอาไปตั้งวันไหว้ครู ใครที่มีลูกหลานจะมาฝากเพลงก็วันนั้นเลย เอาไปฝากตัว จับข้อมือรับตัวเป็นศิษย์ ต้องจับมือ น่าจะถือว่าเป็นพิธีที่ง่ายและคือความใกล้ชิดคือการนำพาที่จะไปสู่การเป็นศิลปิน
ทะลุปรุโปร่งไหม ตอบ ทะลุปรุโปร่งไหม
ปูโปง
สว่างสวายไหม
สว่าง
เออเออ เออ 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 เออ
ศิลปินแห่งชาติคือแม่ขวัญจิตเข้ามาเป็นตัวเสริมหลักที่ให้เด็กเกิดแรงบันดาลใจว่าเขาไม่ได้เรียนเพลงพื้นบ้านแบบงูงูปลาปลานะเขาได้รับความรู้จากศิลปินแห่งชาติภูมิปัญญาท้องถิ่น
ยกพานกำนนขึ้นบนหน้าผาก
เอย
เทียน
ไม่เคยอะครับ ไม่เคยทางด้านดีเซลครับ อยากมาลองดูครับ
ภูมิใจครับว่าที่เราจะมามาหัดกับตัวจริงเส้นจริงเงี้ยครับยากน้อยคน
รู้สึกอยากย้อนอดีตกลับไปครับ <laughs> อยากรู้รสชาติว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไงครับ เวลาการไปทำการแสดงไปทำอะไรที่เนี่ยครับ อยากดูการประชันลำตัดประชันอีแซว มีอะไรที่น่าตื่นเต้น
จะเป็นไอ้ดินมาดำหรือว่าดำมาแดงตอนนี้ทุกแห่งก่อนใช้ได้ไม่ใช่ไอ้นินกินลำไม่ใช่ไอ้ดำมาแดง
เออแล้วหมาแดง
นี่คอคอดมาจากแขวงเฮ้ยเมืองก็อุทัย
เออเมืองอุทัยไอ้คอกว่ามาจากแฝงเมืองอุทัยเฮ้ยชัดไอ้หมาต่างแฝงจะมาขยงเดินฝางเออแล้วเดิน ก็เดี๋ยวแม่โขกเสียด้วยลางเอ้ยแล้วใบในเนี่ย เออแล้วใบใน
แต่ก่อนเขาว่าเอาชนะเอาแพ้กัน ถ้าใครอ่อนกว่าเสร็จ ถ้าเราไหวใครว่าเพลงเล็บคำเดียวตามแก้จนหมด
เสียงว่าเพลงมันว่าเราเป็นหมาเป็นหมูแต่เราก็ไม่รู้แล้วกันไปเรื่องอะไร ไอ้หมาไทยนะเขียวโทนนะเที่ยวอยู่โคนไข่ดันนะปลายเขี้ยวมีคันนะโคนเขี้ยวมีไข่ว่าได้เยอะ ว่าเองจะโขกด้วยรางมาจะวางด้วยเขี้ยวลง
ไปเอ้ยแล้วด้วยเขี้ยว
รางทะลุรูเดียวนะน้ำข้าวของเธอจะไหล
เมื่อก่อนมีเพลงตับต้องต้องมันสมองดีคืออย่างเงี้ยลูกคุณจะเอาตรงไหนไปแก้ตรงนี้ให้ได้คือสมัยภูมิปัญญาของคนแต่ก่อน เขาเก่งมากลูก
หัวลางทะลุรูเดียวแลดูน้ำเข้าไหลหัวลางทะลุรูเดียวก็ชัดไอ้เขียวไม่คมไอ้หน้านี้ไม่ได้อมรอไกล ให้เห็นสียืนอยากให้อ้าปากแยงแย่ แล้วแยงแย่ให้ยืนเลียสีแลกันจนตาลาย
สุดยอดครับไม่เคยฟังมาก่อนเรื่องหมาครับไม่เคยไม่เคยฟัง
จนตาลายเฮ้ยเหลียวเหลียวเลเลเฮ้ยแบบแงงำงะ
เออแล้วงำงะ
ว่าผมปกลงมาปรับไม่รู้ว่าหินก็ของใคร
เอ
แล้วของใคร
สนุก
สนุก
สนุกค่ะ
เป็นอะไรที่ลงตัวมาก
คือคนโบราณเขาจะมีกลเม็ดอะไรของเขาแบบ ซับซ้อนมากต้องใช้สมองคิดตามไม่ทัน ที่แรกคิดว่าต้องน่าเบื่อต้องร้องเพลงอย่างเดียวอะไรเงี้ยบางสิ่งที่เราไม่รู้เงี้ยค่ะคือการเอื้อนการเป็นเพลงการเป็นมาของครูบางคนเงี้ยค่ะเราได้รู้แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากทำได้แบบเขาคือมันไม่น่าเบื่อแล้ว
เออ บรรจงจีบสิบนิ้วขึ้นวางคิ้วทั้งคู่ เอยแล้วทั้งคู่เธอรับฟังกระทูเอ่ยและเพลงไทยเอ่ยแล้วเพลงไทยเชิญสดับรับรส ก่อนสดเพลงอีแซวเปิดลำนำตามแนวเพลงอีแซวยุคใหม่เพลงอีแซวยุคใหม่ผิดกับสมัยโบราณสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนับวันจะสูญหายถ้าขาดคนส่งเสริมเพลงไทยเดิมคงสูญเออแล้วคงสูญหากพ่อแม่เกื้อกูลลูกก็อุ่นหัวใจ เออแล้วหัวใจ
เอ้ย ถ้าพ่อแม่เกื้อกูลลูกก็อุ่นหัวใจ
แม่ภูมิใจว่าเนี่ยชีวิตแม่ถ้าแม่ไม่ได้เป็นเพลง แม่ก็คงไม่ได้สร้างตัวได้ขนาดนี้กลัวจะสู้แม่คิดว่าเออ หมดแม่แล้วนี่มันจะมีใครนั้นต่อหรือเปล่า
คิดว่าน่าจะสูญนะครับ ถ้ารุ่นนี้หยุดรุ่นหลังๆก็ร้องก็ได้ก็ร้องเล่นๆกันแต่ว่าจะเก่งแค่ไหนได้แค่ไหนก็ก็แล้วแต่ ยถากรรม มันหมดสมัยลงและการคนสืบทอดแก่ลง เบื่อลง ตาย โอ้มันก็จะจบกันลงไปเลย ก็ชุดนี้ก็หกสิบเก้าจะอยู่ได้อีกเท่าไหร่อ่ะ อย่างพ่อเนี่ยเหรอจะร้องไปได้สักห้าปีไม่ตายก็ดีแล้ว เขามองว่ามันเป็นศิลปะที่ไม่เขาทาเขาทางไงไม่รู้ นุ่งกระเบนเฉยมั่ง ทำฝันก็นั่งพระเพียบเรียบร้อยไอ้กระโดดกระเด้งไอ้นุ่งกางเกงเป้าเตี่ยวเดียวหายเฮ้แล้ววู้ยพลุบพลับ ยุคนานมันเข้ามาไล่ มาไล่เรา ไล่ชุงกระเบน
รู้สึกแป้วๆนิดนึง
เสียดายอะ
แป้ว
เสียดายถ้าเกิดมันจะหายไปอะไรประมาณเนี้ย
ก็เสียดาย
ก็ ถ้ามันหายไปจริงๆก็ไอ้ที่เราฝึกฝนมานี่
มันก็คงมีอยู่ในแค่หนังสือ ที่แรกหนูก็เป็นคนคนหนึ่งนะคะที่คิดว่าเพลงอีแซวคงจะแค่ร้องๆไปแค่นั้นก็พอแล้วแต่พอมาฟังพวกแม่แม่พ่อพ่อเล่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออไม่ได้แล้วอะ เขาพร้อมจะถ่ายทอดเมื่อเราพร้อมจะรับ ใจสำนึกของคนสุพรรณมั้ง <laughs> ของคนทุกคนที่ได้ฟังอ่ะมันคือสิ่งที่มันมีมานานมากๆเป็นร้อยๆปีอย่างเงี้ยค่ะคืออยู่ดีมันจะมาหายไปเงี้ยไม่ใช่ค่ะคือต้องอนุรักษ์ไว้ดีกว่า มันเป็นมรดกของเรานิดๆหน่อยๆก็ช่วยๆกัน
นี่แหละคือตัวตนของเราและนี่คือเด็กตัวแทนที่จะนำไปบอกเพื่อนว่าเออเพลงอีแซวกว่ามันจะมีวันนี้มันไม่ได้ใช่สิ่งที่ง่ายเลย อยากให้เขาภูมิใจว่าเขาคือส่วนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของวิทยาลัยที่ทำหน้าที่รักษาคนเพลงพื้นบ้าน
ถ้ามันไม่อยู่บนโลกนี้หนูยังหนูว่ามันยังอยู่ในใจหนู ยังอยู่ในใจ